คุณเคยได้ยินไหมว่าช้างเผือกไม่ใช่แค่สัตว์มงคล แต่คือสัญญาณที่เปลี่ยนชะตาแผ่นดินมาแล้วนับครั้งไม่ถ้วน ไม่มีใครรู้ว่ามันจะปรากฏเมื่อไหร่ และที่สำคัญไม่ใช่ทุกคนที่จะมีสิทธิ์ได้เห็นมัน แล้วถ้าคุณได้พบกับมันโดยไม่ตั้งใจล่ะ ชีวิตคุณจะยังเหมือนเดิมหรือเปล่า เรื่องราวจะเป็นอย่างไรไปติดตามกันในช้างเผือกค่ะ กลางป่าลึกที่ไม่มีใครกล้าย่างกรายยามค่ำคืน กลับมีเสียงบางอย่างสะท้อนออกมา เสียงที่ไม่ใช่เสียงสัตว์ป่า เสียงที่ไม่ใช่ลม เสียงที่สะเทือนใจคนทั้งหมู่บ้าน คืนนี้ชายแก่คนหนึ่งได้ยินเสียงนั้น เสียงร้องที่สะท้านจิต วิญญาณสั่นไหว เหมือนมีอะไรบางอย่างเรียกหา เขาเดินออกไปยืนตรงขอบป่า และทันใดนั้น แสงจันทร์ก็สาดส่องผ่านกิ่งไม้ เผยให้เห็นเงาบางอย่าง ใหญ่ สูง ขาว นั่นมันชายชรากระซิบเสียงสั่น มือสั่นพนม เงานั้นมีงายาว มีหูใหญ่ ดวงตาสีฟ้าเรืองแสง แต่ก่อนที่เขาจะได้เห็นชัด เงานั้นก็หายไป พร้อมเสียงร้องครั้งสุดท้าย ที่สะท้านทั้งขุนเขา ช้างเผือก ปรากฏจริงแล้วหรือ ลึกเข้าไปในถ้ำที่ไม่มีใครกล้าเข้า ฤาษีเฒ่าผู้ละโลกมานานหลายสิบปี นั่งนิ่งใต้ต้นโพธิ์ศักดิ์สิทธิ์ กาลเวลาไม่อาจเปลี่ยนความสงบในใจเขาได้ จนกระทั่งคืนนี้ แสงเรืองรองส่องลงมาจากปลายโพ กลืนกินความมืดภายในถ้ำ คัมภีร์โบราณที่เคยนิ่งสนิท เริ่มสั่นไหว ตัวอักษรโบราณปรากฏ ผู้ที่พบช้างเผือกจะนำพายุคใหม่มา แต่ไม่ใช่ทุกคนจะได้ครอบครอง ดวงตาของฤาษีเปิดขึ้นทีละข้าง ภายในนั้นไม่มีเงาของมนุษย์อีกแล้ว มีเพียงภาพของช้างเผือกเหนือเทือกเขา เขารู้ทันทีว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ตื่นขึ้น และเมื่อมันปรากฏ โลกจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เมื่อข่าวแพร่ออกว่ามีช้างเผือกปรากฏในป่าลึก ทั้งหมู่บ้านก็เริ่มซุบซิบ บ้างว่าใครจับได้จะได้เป็นถึงเจ้าเมือง บ้างว่ามันคือสัตว์สวรรค์ห้ามแตะต้อง แต่มีชายคนหนึ่งที่ไม่ได้ฟังคำเตือนใดๆ เขาคือเคน พรานหนุ่มผู้เคยล่าเสือมือเปล่า และนี่คือโอกาสที่เขาเห็นว่าคุ้มค่า ด้วยหอกไม้ไผ่ มีดปลายงอ และเครื่องรางของขลัง เขาออกเดินทางสู่ป่าลึก ไม่ใช่เพื่อศรัทธา แต่เพื่อรางวัล เขาไม่รู้เลยว่า สิ่งที่เขากำลังตามล่า ไม่ใช่แค่สัตว์ใหญ่ แต่คือสิ่งที่โลกทั้งใบยังต้องพนมมือ ค่ำคืนนั้น ทั้งป่าราวกับหยุดหายใจ ไม่มีเสียงนก ไม่มีเสียงลม เคนเดินเข้าไปในดินแดนที่แม้แต่สัตว์ยังไม่กล้าเหยียบ แสงไฟจากคบเพลิงของเขาเริ่มสั่นไหว ไม่ใช่เพราะลม แต่เพราะบางสิ่งกำลังจ้องมองเขาอยู่ และจากเงาในพุ่มไม้ ดวงตาคู่หนึ่ง ใหญ่กว่าหัวคน ส่องแสงสีฟ้าเจิดจ้า ราวกับดาวบนฟ้า เคนชะงัก หายใจไม่ออก เขากำหอกแน่น แต่ขาไม่ขยับ ชั่วขณะนั้น เงาขาวขนาดมหึมาเคลื่อนไหวอยู่หลังต้นไม้ มันเงียบ แต่ทุกก้าวของมันทำให้แผ่นดินสั่น และเมื่อเคนจะยกหอกขึ้น คบเพลิงก็ดับเอง เหลือเพียงเงา เสียงหายใจหนัก และคำกระซิบที่เหมือนเอ่ยชื่อเขา เคน คืนนี้ไม่ควรมีใครอยู่ที่นี่เลย ช้างเผือกเป็นสัตว์มงคลที่ผู้คนไทยนับถือมายาวนาน มันไม่ใช่เพียงสัตว์ธรรมดา แต่เป็นสัญลักษณ์ของความสง่างามและความบริสุทธิ์ เมื่อช้างเผือกเดินผ่านป่า ทุกสายตาจะจับจ้องด้วยความเคารพและศรัทธา งาช้างที่โค้งงดงาม เป็นเครื่องหมายแห่งอำนาจและความมั่งคั่ง ช้างเผือกเคลื่อนตัวด้วยความสงบและหนักแน่น เหมือนตัวแทนของธรรมชาติที่ไม่อาจเปลี่ยนแปลง และเมื่อใดที่มันปรากฏตัว นั่นคือสัญญาณของความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในโลกนี้ เราควรเคารพและปกป้องสิ่งที่มันแทนค่าไว้ เพราะช้างเผือกคือมงคลแห่งแผ่นดินไทย เคนยืนอยู่ท่ามกลางความเงียบงันของป่า หัวใจเขาเต้นแรงจนเหมือนจะหลุดออกมา ช้างเผือกยืนสงบเสงี่ยม เหมือนรู้ชะตากรรม ดวงตาสีน้ำเงินของมันเต็มไปด้วยความเศร้า แต่ความโลภที่กดดันในอกทำให้เขาลืมทุกอย่าง เขาหยิบหอกไม้ที่สลักลายโบราณขึ้น ก้าวช้าๆแต่หนักแน่น ก่อนจะยกหอกขึ้นสูง แต่ในวินาทีนั้น ป่ารอบตัวเหมือนจะหายใจหนักขึ้น เงาของต้นไม้บิดเบี้ยว ใบไม้สั่นไหว เหมือนเตือน แต่เคนไม่ฟัง เขาพุ่งหอกลงมา สิ่งที่ตามมาไม่ใช่แค่เสียงป่าทลาย แต่มันคือ หัตถ์แห่งกรรม ที่จะเปลี่ยนชีวิตเขาตลอดไป
คืนที่ความสงบสลายในกระท่อมไม้เก่า เคนหลับตาพริ้ม แต่จิตใจของเขาไม่เคยสงบ วิญญาณแห่งป่าที่เขาล่วงเกินกำลังตามติดเขาในความฝัน พวกมันวนเวียง ร้องครวญคราง ทอดทิ้งความเศร้าโศกในคืนมืด เงาของช้างเผือกเหมือนเตือน แต่เขาไม่อาจตื่นขึ้นมาได้ ฝันร้ายกลายเป็นฝันสลาย หัวใจของเขาเต้นรัวราวกับถูกพันธนาการด้วยบาป คืนนี้ บาปที่เขาก่อเริ่มเดินทางกลับมาหา
กลางป่าลึก ยามฟ้าสาง ชายชราผู้ครองเพศบรรพชิต ยืนสงบอยู่ลำพัง เขาคือฤาษีผู้ละทางโลก ฝึกฝนตนฝืนกิเลส ด้วยวัตรปฏิบัติอันแน่วแน่ เสียงเท้าของผู้ล่วงเกินธรรมชาติทำให้ท่านต้องหยุดนิ่งและตั้งคำถาม สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ใช่ของเล่น เพราะในสายตาของฤาษีป่าไม่ใช่เพียงต้นไม้ สัตว์ไม่ใช่แค่อาหาร แต่คือชีวิตที่มีคุณค่าทุกลมหายใจ ฤาษีมิได้ออกมาสาปแช่ง แต่มาเตือน เตือนให้คนรุ่นหลังรู้ว่า การล่วงละเมิดสิ่งที่ควรเคารพ มักมีผลสะท้อนเสมอ และเมื่อคำเตือนถูกเพิกเฉย ธรรมชาติก็จะเป็นผู้สั่งสอนเอง เขาคือผู้นำ ผู้ต้องเลือกทางท่ามกลางความกดดันจากทุกด้าน แผ่นดินกำลังสั่นคลอน ประชาชนกำลังรอคำตัดสินจากคนเพียงคนเดียว จะก้าวไปข้างหน้า หรือจะย่ำอยู่กับความกลัวที่สะสมมานาน เบื้องหน้าคือโอกาส เบื้องหลังคือบาดแผลของอดีต เขาถามตัวเองในใจ หากยังยึดมั่นในอำนาจแบบเดิม จะเหลือใครอยู่กับเรา ไม่มีเสียงตอบ มีเพียงสายลมเย็นเฉียบที่ประทะใบหน้า เตือนให้เขารู้ว่า เวลาไม่เคยหยุดรอใคร ทุกการตัดสินใจไม่ใช่แค่เรื่องของเขา แต่มันคือชะตากรรมของทั้งแผ่นดิน เมื่อวันใหม่มาถึง ความหวังจึงเริ่มกลับมา ไม่ใช่เพราะปาฏิหาริย์แต่เพราะคนธรรมดาเริ่มเข้าใจว่า ทุกคนมีส่วนร่วม ช้างเผือกไม่ใช่เทพ ไม่ใช่ตำนาน มันคือชีวิตจริงที่เตือนให้มนุษย์รู้ว่า สิ่งมีค่ามักมาในรูปแบบที่เรียบง่าย ความศรัทธาไม่ได้อยู่ที่การกราบ แต่อยู่ที่การกระทำ เราเห็นผู้เฒ่าหยุดยืนมอง เด็กๆนั่งลงเงียบๆข้างแม่ และผู้คนมากมายต่างเรียนรู้ ว่าความสงบไม่ได้เริ่มจากการสู้ แต่มาจากการยอมรับและถนอมน้ำใจ นี่ไม่ใช่จุดจบ แต่มันคือการเริ่มต้นของยุคที่คนรู้จักคำว่าพอ และทั้งหมดนี้คือ เรื่องเล่า ช้างเผือก หากมีข้อความที่ไม่เหมาะสม ต้องขออภัยมา ณ ที่นี้ด้วยค่ะ ฝากกดถูกใจและกดติดตาม คอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ